สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่เจ็ดด้วยนะครับ แปดนาฬิกากับอีกสองนาที นะครับผมที่ร้านพิเนตรออดิโอครับ เช้านี้ผมมีในส่วนของ Power Amp มือสองนะครับเป็นแอมหน้าลายนะครับสำหรับสาย ออยู่ในช่วงช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงหาเสียงนะครับ อยู่ในช่วงหาเสียง แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ใครที่ยังมองหา แอมหน้าลายนะครับเป็นค่ายของ Music นะครับเอาไว้ใช้งานโฆษณานะครับหรือว่างานหาเสียงนะครับช่วงหาเสียงอยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมมีเข้ามาหนึ่งตัวครับเป็น แบรนด์ของ Music นะครับ Music เป็นรุ่น สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับใช้งานปกติทุกช่อง ใครที่ยังมองหาอยู่นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้จะปรับมีในส่วนของภาค อี คิว มาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว volume นะครับแต่ละ channel เบสกลางแหลมให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มีช่องไมค์ให้ถึงสี่ช่องนะครับผม Echo ก็มีให้ด้วยนะครับตัวนี้ ใครที่สนใจครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ สภาพสวยๆเดี๋ยวผมเปิดไส้ในให้ดูนะครับดู body โดยรวมด้านนอกนะครับ ก็ถือว่าเป็นแอมหน้าลายที่ สภาพ รักษาดีมากนะครับสำหรับลูกค้า เก็บรักษาดีมากนะครับสำหรับตัวนี้ลูกค้าซื้อมามือเดียวนะครับมือหนึ่งนะครับผมตัวนี้ เป็นแอมซื้อมือหนึ่งมาเลยนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับผม ด้านหลังก็จะมีในส่วนของพัดลมระบายอากาศนะครับ พัดลมระบายอากาศให้ด้วย แล้วก็จะเป็น Speakon นะครับ Speakon แปดโอห์มนะครับ ขับเสียงกลางนะครับตัวนี้ ช่องนี้นะครับ ในส่วนของ horn นะครับก็จะเป็นสิบหกโอห์มนะครับตัวนี้มี binding code ดำแดงนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวสี่โอห์มนะครับผมมีฟิวนะครับก็ถือว่าเป็นแอม Music นะครับที่ สภาพสวยๆเลยนะครับสำหรับแอมมือสองนะครับก็ถือว่าสภาพดีมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านในนะครับผม ตอนนี้ผมเปิดสกรูไว้แล้วนะครับ โอเคนะครับดูหม้อแปลงใหญ่ๆเลยนะครับ เดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้ ใครที่ยังมองหาอยู่นะครับ ตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ สี่พัน กับอีกห้าร้อยบาทนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พัน กับอีกห้าร้อยบาทนะครับผม สนใจก็ทักแชท add ไลน์มาได้นะครับเบอร์ เบอร์ผมนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับแล้วก็เบอร์ป๋าพี่เนตรนะครับ เบอร์พ่อนะครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้านะครับสอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับผม สี่พัน กับอีกห้าร้อยบาทนะครับสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะครับหรือว่าเบอร์ไลน์นะครับเบอร์ผมนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะสภาพสวยนะครับ ดูครับผมเดิมๆเลยนะครับหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับ สวยงามมากนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ แอม Music นะครับแอมหน้าลายนะครับตัวนี้ Music รุ่น สี่ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้ sub bass นะครับตัวนี้เป็นตู้ลูกค้าซื้อไปช่วง ปีใหม่นะครับ ซื้อไปช่วงก่อนปีใหม่นิด ประมาณก่อนปีใหม่อาทิตย์หนึ่งนะครับอันนี้เป็นสูตร มาตินนะครับมาตินสิบห้านิ้วครับตัวนี้มาตินสิบห้านิ้วเป็นแบรนด์ร้านนะครับ สภาพมือหนึ่งก็ว่าได้นะครับตัวนี้ สภาพสวยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับตอนนี้ใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับส่วนดอกนะครับดอกจะเป็นดอก เอส เอ นะครับ ดอก เอส เอ สิบห้านิ้ว ซับวูเฟอร์นะครับตัวนี้เป็นดอก sub bass สวยๆเลยนะครับโค้งรอนะครับใครที่จะมองหา ดอก เอส เอ นะครับตัวนี้แยกขายนะครับ แยกขายหรือว่าท่านจะเอาพร้อมดอกก็ inbox เข้ามาได้นะครับรายละเอียดนะครับส่วนดอกนะครับดอกผมเปิดไว้ราคาที่ หนึ่งพัน สี่ร้อย บาทนะครับดอกละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับดอก เอส เอ นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อดอกนะครับไม่รวมส่งนะครับส่วนท่านที่ต้องการทั้งตู้ทั้งดอกก็ inbox เข้ามาได้นะครับผมใส่ดอกให้ด้วยพร้อมเปิดใช้งานเลยนะครับ สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไปด้วยแล้วกันนะครับอขออนุญาตแจ้งในส่วนของราคาอีกครั้งนะครับแอม Music หน้าลายนะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็น ตู้ sub bass มาตินสิบห้านิ้วนะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับส่วน ดอก สิบห้านิ้วโครงหล่อนะครับดอกนี้นะครับดอกละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอก็เปิดให้บริการตามปกตินะครับท่านไหนที่สนใจสินค้ามือหนึ่งมือสองแวะเข้ามาชมได้นะครับเดี๋ยวสายๆนะครับมีตู้ เอฟ ฮอน สิบแปด นิ้วนะครับมือสองของช่างอีทร้อยเอ็ดนะครับ มาประมาณแปดใบนะครับพร้อมดอกนะครับแล้วรอติดตามนะครับผมใครที่ยังมองหาตู้สูตร เอฟ ฮอนนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกสิบแปดนิ้วโครงหล่อนะครับ มี เข้ามาแปดใบนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะครับท่านไหนที่สนใจก็ทักแชท add ไลน์มาได้นะครับเบอร์ตามด้านหน้าเลยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ